สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่นกับ ตอนนะคะ น้องตอนเด็กๆนะคะ เด็กๆบ้านสวนนะคะ ตอน ตอน ตอนครับ ตอนเป็นเจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของบ้านสวนตัวจริงนะคะ เพราะว่าตอนอยู่ที่บ้านนี้ตลอดเฝ้าบ้านนะคะ ดูแลบ้านนะคะ เป็นเจ้าของบ้านตัวจริงเลย นะครับ ตอนนะคะ คุณตาคุณยายจะบอกว่า ลูกไม่ดีเท่ากับตอน <laughs> เอาไปไหนแล้วตอนมานี่มานี่ อ้าว คอยย่องสะน้อยไปแล้ว ตอนตอนมานี่ตอนเร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็วตอนเร็วมานี่เร็ว ตอนมาเร็ว นะ จะดูแลบ้านตลอดใครเดินผ่านจะรู้หมดนะคะตอนนะ ตอนเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงใครเดินผ่านหน้าบ้านไม่ได้ตอนมาเร็วมานั่งเล่นเร็วมานี่ก่อนตอนเร็ว มาเร็วมานั่งเล่นเร็วตอนเร็ว มานั่งเล่นเร็วตอนเร็ว ถ้ามีเสียงนะปั๊บก็จะวิ่งเล่นเลยเจ้าของบ้านตัวจริง <laughs> ตอนนะครับตอน อ่ะไปไหนแล้วตอนโอ้ยเบานิดนึงไปแล้ว วันนี้อยู่บ้านสวนฝนตกเลยนะคะก็ ต้นไม้ต้นอะไรก็ชุ่มฉ่ำกันด้วยสายฝนที่ตกมาเมื่อคืนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจเด้อ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ไปดู เจ้าของช่องนะคะเจ้าของช่อง นี่เจ้าของช่องตัวจริง อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอืมอ่า อันนี้ตัดนะคะ สวัสดีเห็นไหม เขาจะรู้ตัวเลยทำไงสวัสดีครับอ่า อืม อันนี้ อันนี้ซีนะคะซีสวัสดีก่อนซี ซีสวัสดีแล้วซี ซีสวัสดี อันนี้จะงอนเพราะว่าอันตัดทำก่อน อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็วน่ารักน่ารักน่ารักสวัสดีก่อนเร็ว อืมอ่ะสวัสดีก่อนอ่ะสวัสดี สวัสดีเร็ว อืมไม่ยอมกินข้าวเหรอ งอนเหรอสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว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 สวัสดีครับเร็ว อืม อันนี้ผู้ดูแลบ้านดูแลช่องนะคะเจ้าของช่องนะคะ ซีตัส Channel นะคะนี่เจ้าของช่องนะคะ อ่า ไปไหน ไปไหน ไปไหนฮะ เจ้าของช่องตัวจริงนะคะ ตอนมาไหม ตอนมาเร็ว ตอนมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมากินอะไรมา หมาที่บ้านสามตัวไม่ถูกกันนะคะตอนจะเป็น เจ้าของบ้านแต่เด็กๆตัวนั้นไม่ยอมนะซีตันนี่จะไม่ยอมนะคะเจ้าของช่องตัวจริง ตอน ตอน มาเร็วมานี่นั่งเร็วมานั่งตรงนี้ อันนี้เป็นเจ้าของบ้านนะนี่นะ <laughs> เร็วมานั่งตรงนี้เนี่ยมา อย่าให้ขายหน้าสิเร็ว ตอนนี้เรายังไม่กลับบ้านเขาก็จะเฝ้าเราก่อน พอเราจะกลับบ้านเขาก็ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะตอนตอน ตอนมานี่ก่อนเร็วมาเร็วมาเร็ว หืม ตอน ที่บ้านเป็นดูแลหมาไทยนะคะเลี้ยงเป็นหมาชาวบ้านหมาไทยๆนี่แหละนะคะไม่ได้เลี้ยงหมาอย่างอื่น อ่ะตอนมานี้ตอนเร็ว อ่ะเขิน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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดูก่อน เขินเขินเขินนานนานนานเมื่อยละ มานี่เร็ว ตอน มาเร็วอย่าแสดง อย่าลวดลายเออโชว์ความหล่อให้หน่อย โชว์ความหล่อให้หน่อย สวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามานะคะตอนนี้แดดเริ่มจ้าแล้วเมื่อคืนฝนตกหนักนะคะพายุมาก็มาแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะตอนอย่าเพิ่งไปนี่อยู่หน้าบ้านนะคะ วันนี้เป็นดาราหน้ากล้องนะคะเจ้าของบ้านออกโชว์หน่อย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะข้างหน้าจะเป็นถนนผ่านนะคะไปเทศบาลนะคะ ไปเทศบาลต่างๆนะคะ เทศบาล นะคะ ตอน ที่พักเพื่อนจะนั่งตรงนี้ตลอดนอนตรงนี้ตลอด วันนี้เราเล่นกับน้องตอนนะคะ ตอนนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเด้อ เฝ้าบ้านก่อนนะนั่งเล่นตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มานั่งก่อน ดอกกระเจียวไม่มีบ่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดินทำหน้า ยิ้มหวานให้กับผู้ชมหน่อยยิ้มหวานให้ผู้ชมหน่อยเจ้าของบ้านนะ ยิ้มหวานกับผู้ชมหน่อยอันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ อืมอยู่แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไป ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะตอนนี้นั่งเล่นอยู่กับน้องตอนนะคะ ตีลอนตอน <laughs> เขาเลยตั้งชื่อ ปกติมีสองตัวอีกตัวหนึ่งตายแล้วนะคะ นั่นคุณตูนนะคะคุณตูนนั่นตายแล้วนี่เหลือคุณตอนนะคะเจ้าของบ้านตัวจริงนะคะของบ้านสวน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มาให้กำลังใจนะคะมาชมนะคะ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศ บ้านสวนไปก่อนนะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วก็จะเป็นบรรยากาศโอ้ดีมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย เพราะว่า ฝนตกแล้วหญ้าก็เขียวให้เรานะคะ หญ้าเขียวขจีเลย อืม ขอบคุณนะคะใครเข้ามาแล้วก็แวะทักทายกันเด้อ ทักทายสามสาวด้วยให้กำลังใจสามสาวด้วยนะคะขอบคุณปุณป้าเจ๋ว แล้วก็ยายติ๋วนะคะที่ เข้ามาทักในช่องให้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ตอน ตอน เฝ้าบ้านอันนี้จะเป็นดูแลบ้านนะคะ หมาตัวนี้ มันซื่อสัตย์นะมันเห็นแล้วมันก็จะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน บางทีมันก็ตามไปหาเราที่ ที่เราเคยไปที่ไปตรงไหนไม่เห็นเราก็ตามหานะคะ ไปถึงที่ทำงานก็ไปนะคะ เห็นเราขับรถออกมาวิ่งตามเลยนะคะ อันนี้ก็คือหมาผู้ซื่อสัตย์ของเรา แต่ตอนนี้ยุงกัดมันเยอะมาก <laughs> ยุงลายต่างหาก คุณตาขังอันนั้นไว้ก็เลยนั่นหน่อย ขอบคุณทุกกำลังใจนะตอน ไม่ว่าแมวหรือหมา หันหลังให้เลยนะ ไม่ยอมหันหน้ามานะ หันหลังให้ อืม อ่า ทำที่หาวอีก โอ้ย แต่ว่าตอนนี้ยุงจะหามคน ตอนนี้ยุงจะหามเรามากกว่านะ ตอนนี้อากาศร้อนนะคะ ท้องฟ้านี่สวยงามนะคะ ให้ดูท้องฟ้าก่อนเนาะ ดูบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ เห็นไหมท้องฟ้าแจ่มใสมากนะคะ <laughs> ข้างหน้าก็จะเป็นคอกวัวนะคะ ท้องแจ่มใสมาก <laughs> ตอนนี้ยังอากาศ อืม เนี่ย บรรยากาศท้องนานะคะ อืม ให้เห็นต้นไม้หน้าบ้านเรานะคะ เป็นไงคะ <laughs> บรรยากาศนะคะ ดีมากเลยนะคะ วันนี้เราเล่นกับตอนดีกว่า ที่บ้านนี้น่ะดาราของเรานะคะ น้องตุน น้องไข่ตุนนะคะ พอเราตั้งกล้องเท่านั้นแหละ เมินนะคะ คุณต่อนี่หิ้งแล้วใหญ่ตอน เงิน นี่ก็ทำเมินอีกทำหลับอีก วันนี้เป็นดารานะกล้องนะวันนี้นะ วันนี้เป็นดาราหน้ากล้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มานะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านสวนนะคะ ก็ปลูกอะไรหลายๆอย่างนะคะ มองไปข้างหลังก็เยอะแยะเลยนะคะ ปลูกทุกอย่างเลยนะคะ เป็นพืชผักสวนครัวค่ะ เป็นพืชผักสวนครัว พริกมะเขือมีครบนะคะ ตูน ทำทีอยากหลับอยากง่วง ทำทีง่วงนะคะ ทำทีง่วง เป็นดาราเลยทำทีง่วงนะคะ ทำทีง่วง ตอนนี้แดดออกค่อยยังชั่วหน่อย เพราะว่าเรากลัวน้ำ น้ำฝนตกเอ้ยน้ำจะท่วมนาข้าวที่เราหว่านนะคะ เราก็เลยกังวลนิดหน่อย ไม่อยากจะให้ฝนตก เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนนะคะ น้ำท่วมเลย จากที่เราหว่านข้าวไปน้ำก็ท่วมตรงที่นานะคะ เราก็เลย จะให้แดดออกนะคะ ปกติเราก็จะให้ฝนตก แต่ตอนนี้เราหว่านข้าว ความพอดีของแต่ละคนไม่มีเนาะ เราไม่ต้องการฝนแล้วตอนนี้ให้ฝนมันแห้งก่อนน้ำในนาน่ะ เพราะว่าน้ำมันท่วมขังพอนา บาง บางแปลงมันจะน้ำท่วมนะเป็นนาลุ่มนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาดอน ตอนเอ้ยพูดว่าแสดงบทบาทธนตอนทำทีง่วง อืม เจ้าไข่ตุนที่บ้านก็เหมือนกัน หันตูดใส่โลดตั้งกล้องเมื่อไหร่หันตูดใส่เลย ท่าน ท่าน นั่น มันรู้จักชื่อนะ น้องตอนนะคะ น้องตอนนะคะตอนตอน ตอน ป้าเจียวไปไหนตอน ป้าเจียวไปเล่นไลน์ตรงไหนป้าเจียวนะ หืม ขอบคุณกำลังใจนะคะ โอ้ยให้ดูบรรยากาศเนาะสวยงามมากนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ สีเขียวสวยมากเลยนะคะ สีเขียว บรรยากาศท้องฟ้าเห็นไหมบรรยากาศท้องนานะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยากให้เห็นเนาะ อยากให้เห็นบรรยากาศนะคะ อืม บรรยากาศนะคะ ตอนนี้แดดออกนะคะ อืม บรรยากาศสวยมากนะคะ อยากให้เห็นเพราะว่าฝนตกนะคะหญ้าก็ได้รับน้ำฝนมันก็เขียวขึ้นมาเลยนะคะ หญ้าขึ้นมาแบบงามเลย ยายแจ๋วไปหาเห็ดที่ไหนเนาะยายแจ๋วนี่เนาะ แล้วไปดูยายแจ๋วหาเห็ดไหมนี่ ยายแจ๋วไปเอาอะไรเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศยายแจ๋วหาเห็ดไหม ป้าแจ๋วหาเห็ดนะคะนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูบรรยากาศงามสวยๆนะคะ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ปกติตอนนี้จะไป กับป้าแจ๋วนะคะ วันนี้ทำไมไม่ไปกับป้าแจ๋วเนาะ ป้าแจ๋วอยู่ไหนเนาะนี่ฮะ หืม ตอน ไปดูป้าแจ๋วซิป้าแจ๋วอยู่ไหน ทำท่าอะไรนะฮะ ไปดูป้าแจ๋วไปเร็ว ไปดูแจ๋วซิแจ๋วอยู่ไหน ยุ่งเยอะจังเลยน่ะไปดูป้าแจ๋วไหม ไปดูก่อนไหมฮะ ไปดูป้าแจ๋วก่อนไหม ป้าแจ๋วมีอะไรไหมจะไปไลฟ์สด สงสัยป้าแจ๋วจะเอาอะไรนะ อ้าว ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะคะ หยุดไลฟ์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ